โดนของดีด้วยเหยียดเนาะ ของน้อยติดแน่นปึ๊กเลย เข้าหิน เดี๋ยวนี้ปลาอยู่เลยนี่ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลยนี่ เอากล้องไหม อยู่นี่อยู่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มันอยู่เลยเห็นไหม
หลุดไหม
ไม่หลุดทีมันอยู่ในหินนี่แหละ นั่นดูนะ
โอ้โหน่าจะตัวใหญ่อยู่
โอ้ใหญ่นี่
รอได้
ไม่ฟื้นปล่อยเอาปล่อยปล่อยมันปล่อยมัน ใจเย็น เดี๋ยวมันวิ่งออกมาเองอะเดี๋ยว ปลาอยู่เลยปลา นั่นดูมันลากอะ ดูมันลากนะมันติด ถ้าเป็นปลากระพงแดงแล้วมันออกมาแล้วพี่ว่ามีหลัง ความขาดดีกว่ามั้ง
เสียเวลาให้ตกคนอื่นมาก
อุ้ยหลุดเฉย
ปลาอะไรเรามาดูกัน ประมาณ10 นาทีได้
เหยียดนอนหลุดเฉยเข้าหินลาวเย็ดเป็ด หลุดเหยียดนอมาปะ
โอ้เอา ปลาอะไรเรามาดูกัน
วิ่งแล้วนู่นวิ่งแล้วดุกเล่ไม่พี่บอกแล้ว
จริงด้วย
มีหลังเห็นไหม น้องไม่เชื่อ
โอ้จริงๆ
ตัวใหญ่ด้วยเหยียดนอ
อุ้ยตัวใหญ่อยู่นะ อุ้ยอุ้ย